MARU SHOP รับเติมเกม เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัย ได้ทั้งระบบ iOS และ Android สตรีมเมอร์ดังๆใช้กันเพียบ ครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีสินค้าบริการเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่าง เพจแท้คนติดตามมากกว่า 100,000 คนแล้วนะครับ
สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ TAJAN VDO วันนี้ก็จะมาพบกับ 10 แผนแรประจำสัปดาห์อีกแล้วนะทุกคนนะวันนี้ก็จะเป็นวันที่ 30 ก็จุดยอนะทุกคนก็จะเป็นช่วงสิ้นเดือนแล้วนะแต่ว่ามันเป็นวันพฤหัสพอดีก็จะอัปเดตแผนใหม่ๆมาให้ทุกคนดูนะก็วันนี้ก็จะเป็น 10 แผนแรประจำสัปดาห์นะ ก็มาดูกันเลยครับว่า 10 แผนแรประจำสัปดาห์นี้จะมีแผนอะไรใหม่ๆไหมก็มาดูกันเลยครับก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับคลิปนี้ขอ 300 ไลค์เหมือนเดิมนะทุกคนนะคลิปแผน 10 แผนแรนี้นะ ก็ไปดูกันที่แผนแรกกันเลยทุกคนไม่รอช้านะ ก็รหัสแผนก็จะเป็น 177 กดตามผมได้เลย Base Team Setting 1 ยุโรปแล้วก็ 7 2 4 6 7แล้วก็ทีมที่ 7 นี่เลยอยู่ใต้ปารีส back กลับมา Change Formation แล้วก็ Default ไป ทุกคนก็จะได้แผนนี้ออกมา จะเป็นแผน 4 2 3 1 นะ เพราะว่าทำไมถึงเป็นแผน 4 2 3 1 ใช่ไหมเพราะว่าตรงนี้เป็น CMF 2 ตัวนะ แล้วก็ปรับเป็น DMF 2 ตัวได้นะแต่ว่าแบบ รูปลักษณะมันจะคล้ายกับแบบ 4 4 1 1 นะมันจะคล้ายแบบนั้นแต่ว่ามันไม่ใช่นะทุกคน ก็จะประมาณนี้เลยนะแผนแรกนะ ก็ มาดูแผนที่ 2 กันเลยครับ แผนที่ 2 ก็จะเป็นรหัสแผนก็จะเป็น 155 ยุโรปเหมือนเดิม 5 อยู่ใต้พรีเมียร์ลีกอังกฤษ อังกฤษ 2 แล้วก็ทีมที่ 5 back กลับมา Change Formation แล้วก็ Default ไปแบบนี้ ทุกคนก็จะได้แผน 3 1 4 2 มาแบบนี้เลยนะสวยๆแบบนี้เลยมีกลาง 3 ตัวปีกซ้ายปีกขวาเป็นปีกต่ำแล้วก็หลัง 3 แล้วก็หน้าคู่นะ ก็จะประมาณนี้ ส่วนอาทิตย์นี้มันก็มีอัปเดตอยู่นะก็คือ ผมไปดูปารีสมาแล้วปารีสแต่ก่อนมันจะเป็น 4 2 2 2 ใช่ไหมตอนนี้มันปรับเป็น 4 3 3 แล้วนะก็มีหลายแผนอยู่นะที่อัปเดตมาใหม่นะก็ประมาณนี้นะแต่ทุกคนก็ดูให้จบนะจะได้ ดูครบว่ามีแผนอะไรบ้างนะ ก็มาดูแผนที่ 3 กันเลยครับ แผนที่ 3 ก็จะเป็นรหัสแผน 4 4 6 4 AFC Champions League 4 แล้วก็ทีมที่ 6 ทีมนี้เลย ตกลงไป back กลับมา กดที่โค้ช change formation แล้วก็ default ไปเหมือนเดิม ทุกคนก็จะได้แผนนี้ออกมา 4 2 3 1 นะก็ตรงนี้จะเป็นกลางรับที่มันติดกันนะก็แผนนี้ก็เหมาะที่แบบสู้กับแผน 4 1 2 3 ได้เลยนะทุกคนนะ เพราะว่ามันมีเซนเตอร์แล้วก็ตัวรับติดกันแบบนี้มันจะทำให้แน่นขึ้นนะ ถ้าใครอยากมีทีมที่แน่นๆ ก็เอาแผนนี้ไปเล่นได้นะทุกคนนะ แผนที่ 3 นะ ก็ไปดูแผนที่ 4 กันเลยครับ แผนที่ 4 รหัสแผนก็จะเป็น 449 เข้ามาเหมือนเดิม เอเชีย AFC Champions League แล้วก็ทีมที่ 9 6 8 9 ทีมนี้ ตกลงแล้วก็ back กลับมา Change Formation แล้วก็ Default แบบนี้ นี่ก็จะได้แผนนี้ออกมาเลยนะ ถ้าใครแบบชอบแบบหลัง 5 รับแน่นๆนี้ก็แนะนำแผนนี้เลยนะ 5 2 1 2 นะ ถ้าใครแบบโดนเจาะบ่อยๆก็สามารถเอาแผนนี้ไปเล่นได้นะทุกคนนะ แต่ว่าเกมบุกอาจจะแบบบุกกลางๆเกินไป ส่วนปีกซ้ายส่วนแบ็กซ้ายแบ็กขวาก็อาจจะเติมแบบช่วยนิดนึง ก็จะประมาณนี้นะแผนนี้นะก็ไปดูแผนที่ 5 กันเลยครับ แผนที่ 5 รหัสแผนก็จะเป็น CC 33ประมาณเหมือนเดิมเอเชีย AFC Champions League แล้วก็ 33 เลื่อนลงมาข้างล่างนะ ก็จะมีทีมนี้เลยที่มันเขียน City FC นี่นะ กดตกลงไป back กลับ Change Formation แล้วก็ Default ไปแบบนี้ ทุกคนก็จะได้แผนนี้ออกมา เป็นแผน long ball counter ไม่ใช่ long ball counter เป็นแผน 4 2 2 2 แต่ว่าแบบมีหน้าคู่ แต่ว่าหน้าคู่ของเขาเป็น SS นะทุกคนนะ แล้วก็มีปีกต่ำสองข้างประมาณนี้ แล้วก็แบ็ก4ตัวข้างรับ2ตัวก็ประมาณนี้นะแผนนี้นะ ก็เอาไปจัดกันได้ก็มาดูแผนที่ 6 กันเลย แผนที่ 6 ก็จะเป็นรหัสแผน 1 11 4 1 11 ก็จะเป็นลีกนี้ แล้วก็ทีมที่ 4 ตรงนี้ back กลับ Change Formation แล้วก็ Default แบบนี้ ทุกคนก็จะได้แผนนี้ออกมา 4 3 1 2 นะ ก็หลายคนก็อาจจะเคยเห็นแล้วนะ แต่ว่าตรงนี้มันจะอยู่ติดกันนะ บางแผนมันจะอยู่ตรงนี้นะ ประมาณนี้นะแผนนี้นะก็ถ้าใครอยากแบบสวนกลับเร็วแบบแต่ก่อนนี่ก็สามารถเอาแผนนี้ไปเล่นได้นะทุกคนนะ แต่ว่าตอนนี้มันแบบใช้ one-two อะไรได้ดีขึ้นแล้วนะทุกคนนะ ไม่เหมือนแบบตอนยังไม่อัปเดตนะ แบบนี้มันสามารถ one two ได้แล้วนะแบบสวนกลับเร็วๆได้แล้ว เข้ามาต่ออยู่กันที่แผนที่ 7 แผนที่ 7 ก็จะเป็นรหัสแผน 1 11 9 นี่แหละทุกคนมันใกล้ถึงแผนเด็ดแล้วนะ 1 11 แล้วก็ทีมที่ 9 อันนี้ 4 ใช่ไหม6 8 9 ทีมนี้เลย แล้วก็ back กลับ change formation แล้วก็ default แบบนี้ จะได้แผนนี้ออกมาเห็นไหมคล้ายเดิมนะทุกคนแต่ว่าตรงนี้มันจะขยับขึ้นแล้วตรงนี้มันจะห่างออกมา แผนนี้นะ โอ้ผมก็ชอบเล่นนะแผนนี้มันสวนกลับเร็วมากนะทุกคนแล้วก็ เล่นแบบเข้ามือมากๆแล้วก็รับแน่นด้วยนะแผนนี้นะถ้าใครอยากเอาไปเล่นตามก็จัดได้เลยนะทุกคนนะถือว่าโหดนะแผนนี้ผมก็เล่นอยู่นะทุกคนจนขึ้นD1อ่ะแผนนี้อ่ะผมก็เล่นอยู่นะ ก็ไปต่อกันเลย แผนที่ 8 แผนที่ 8 รหัสแผนก็จะเป็น 1 11 17เอาไปลีกเดิมเลยนะทุกคน 1 11 17 อันนี้ 9 ใช่ไหม 10 12 14 นี่ไง 17 ปึ๊บ back กลับมา Change Formation แล้วก็ Default ไปแบบนี้ ทุกคนก็จะได้แผน 4 2 2 2 มาเลยนะ เพราะว่าถ้าใครยังตามหาอยู่ ของ PSG มันหายแล้วนะทุกคนนะ ก็ มาเอาเป็นทีมนี้แทนได้นะ มันก็จะเป็น 4 2 2 2 เหมือนเดิมนะ แต่ว่า PSG นั้นมัน แบบอัปเดตไปแล้วนะทุกคนไม่ใช่อัปเดตสิ มันแบบหายไปแล้วนะ มันจะเป็น 433 แล้ว ถ้าไม่เชื่อก็ลองเข้าไปดูได้นะทุกคนนะ มันอัปเดต มาวันนี้นะ ก็จะเป็นแผน 433 แล้วของ PSG นะ 4222 นี้ก็น่าจะมีทีมนี้ทีมเดียวนะ ผมลองหาดูแล้วนะ ก็จะประมาณนี้ ถ้าใครยังหาอยู่ก็ไปเอาก็ได้นะ 4 4 2 2 2 นี้นะ ก็มาดูแผนที่ 9 แผนที่ 9 รหัสแผนก็จะเป็น 1 3 2กดไปที่ยุโรป แล้วก็ 3 แล้วก็ 2 ปึ๊บ Change Formation แล้วก็ Default แบบนี้ นี่ก็จะได้แผนนี้มา ก็แผนนี้ก็อาจจะแบบ ไม่เท่าไหร่นะทุกคนนะ หลายคนก็อาจจะเห็นไปแล้วนะว่ามันอาจจะมีอยู่นะแผนนี้นะ แต่ว่าผมแนะนำให้เป็นทีมนี้นะ เพราะว่าผมก็ไปดูใน eHub มาแล้วนะ แล้วก็ลองเอาไปเล่นดูแล้วนะ มันก็ถือว่ารับใช้ได้เลยนะ ก็ลองเอาไปเล่นกันดูได้นะทุกคน ก็ไปดูแผนสุดท้ายที่เด็ดอยู่ที่แผนสุดท้ายนะ แผนสุดท้ายก็จะเป็นรหัสแผน 4 กดไปที่ base team ก่อน 4 2 20 นะ 4 ก็ไปที่เอเชีย 2 แล้วก็ทีมที่ 20 ให้เราเลื่อนลงมาสุดเลยทุกคน แล้วก็นับขึ้นไปทีมที่ 3 นี่เลย ตกลง back กลับ change formation นี่แหละทุกคนคือแผนเดียวเลย default แบบนี้นะเห็นไหมทุกคนมันก็จะแปลกตานิดนึงนะเพราะว่า 4 3 1 2 ตรงนี้มันจะปกติมันจะอยู่แบบล่างลงมานิดนึงหรือว่าอยู่ประมาณนี้นะหรือไม่ก็ชิดแบบนี้ที่ผมเอาให้ดูแผนก่อนๆนะแต่ว่าอันนี้มันแปลกๆตานิดนึงรู้สึกว่าตรงนี้กับ MF มันติดกันนะทุกคนนะก็มันรู้สึกว่ามันแปลกตาผมนิดนึงนะไม่อาจจะไม่เยอะนะทุกคนปกติมันอาจจะตรงนี้อาจจะสูงนิดนึงแล้วก็ตรงนี้อาจจะสูงต่ำนิดนึงนะปกตินะแต่ว่าอันนี้มันชิดกันดีนะผมก็เลยมาแนะนำทุกคนนะอาทิตย์นี้นะก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคน10แผนแรประจำสัปดาห์นะก็บางทีมันก็อาจจะแบบมีคล้ายอันเดิมบ้างนะก็มันก็ไม่ได้อัพมาทุกแผนนะทุกคนก็เข้าใจไว้ด้วยนะก็ประมาณนี้นะทุกคนนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ